โอเคนะครับ ต่อไปเราจะปรับเป็นเชื่อมเพาอลูมิเนียมนะครับ อ่า เบื้องต้นปรับเป็นระบบเพานะครับ แล้วก็ปรับเป็น สี่ ที นะครับ แล้วก็เปิด อ่า สตาร์ท นะครับ สตาร์ท ก็คือไฟเริ่มต้นนะครับ volume แรกกับ volume ที่สองปรับเท่ากันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ตัว background ก็คือกระแสไฟต่ำนะครับ ตัวนี้กระแสไฟหลอมละลายนะครับ ตัวนี้ downslope อ่ะ กดไว้ ตอนนี้จะ control ได้ทุกตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นความถี่นะครับ ถี่ก็คือเก็บถี่ หรือว่าเราจะเอาไวขึ้นเราก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ความกว้างนะครับ ความกว้างก็คือแผลเชื่อมนะครับ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แผลเล็ก ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แผลใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เลือกให้เหมาะสมกับงานนะครับ อ่ะ ตัวนี้เราใช้เป็น สี่ ที สตาร์ท อ่ะ สังเกตดูไฟเริ่มต้นจะเป็นไฟที่สตาร์ทนะครับ อ่ะ จังหวะที่เราเชื่อมนะครับ เรากดค้างไว้เลยนะครับ ตอนเชื่อมเพาอลูมิเนียมเรากดค้างไว้เลย จนกว่าจะมีบ่อหลอมนะครับ พอมันมีบ่อหลอมปุ๊บเราก็ปล่อยสวิตช์ปุ๊บ มันก็จะยิงเพาปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เราก็เติมลวด แล้วก็เลื่อนตาม อ่า จังหวะนะครับ อ่า เดี๋ยวลองเชื่อมดูนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเช็คค่าก่อนนะครับ